ก็สวัสดีกันตอนเช้าๆแล้วกันเนาะ นี่ครับ ไก่ที่ผมจะแจก คอมเมนต์ที่9ก็น่าจะผ่านมา4วันนะฮะคอมเมนต์ที่9ยังไม่มีมาเลย เอาเป็นว่าผมจะแจกท่านแรกฮะท่านที่คอมเมนต์มาว่า คนแรกอะนะ นี่แหละ ก็เดี๋ยว ท่านที่คอมเมนต์มาว่าคนแรกก็เดี๋ยวรับไก่คนนี้ไปเลยนะครับ <laughs> เอาหล่นโอ้ เนี่ยรับไก่ไปเลยคู่นี้ ตัวเมียอยากน่าจะอยากไข่แล้วครับ ตัวผู้หลังจากอาบน้ำแล้วรอเลย นี่ฮะ นี่เดี๋ยวรับไปเลยนะครับคู่นี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคู่ต่อไปนะที่จะ ขอแต่ค่าส่งอย่างเดียวฮะคู่ต่อไป ขอลืมดู อันนี้ก็เพิ่งจะแตกฮะ อันนี้เพิ่งแตกได้3วันแล้วครับคู่นี้ เดี๋ยวรอให้โตก่อน ไปฮะเดี๋ยวดู ดูคู่ต่อไปกันดีกว่า อ๋อไม่ใช่คู่นี้ฮะ คู่นี้ก็กำลังจะไข่ รอฮะไข่แล้ว ชอบตัวผู้สวยดีฮะตัวผู้ขนหลัง ขนคอเขายาวดีมากเลย นี่อาบน้ำไปครั้งหนึ่งแล้วขนเขายาวลงมาถึงข้างล่างเลยฮะ เดี๋ยวต้องจับอาบน้ำอีกอาทิตย์นี้ นี่ฮะมาดูคู่ต่อไปฮะ มอมแมมน้ำไม่อาบ นี่ฮะอันนี้คู่ต่อไปที่ผมจะแจกให้ ขอค่าขนส่งอย่างเดียวครับ ไก่น่าจะประมาณสัก2 เดือนได้ละ ผมจำไม่ผิดนะเพราะว่า บางทีไปทำงานแล้วลืมไงว่าเขาแตกออกมาวันไหน จำมันก็จำไม่ได้เหมือนกันครับ นี่ฮะอันนี้คู่ต่อไป ที่ผมจะ ขอแค่ค่าขนส่งครับตัวเล็ก ตัวเมียตัวตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียหนึ่งตัวตัวผู้หนึ่งตัวครับ นะฮะฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ก็ได้ยิ่งดีเนาะเป็นกำลังใจให้ผมเพราะ ไก่เขาบอกว่าเป็นไก่สายพันธุ์ที่เล็กที่สุดในโลกครับ ก็มีทั้งสวยและไม่สวยปะปนกันไปเนาะ ก็ดีครับอันนี้คือคู่ต่อไปฮะเดี๋ยวผม ลงให้ดูวันไหนก็เดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับฝากกด ติดตามฮะ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้ผมนะเพาะไก่แบ่งๆกันเลี้ยงครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ